น้องสองเหนื่อยไหมคะ เหนื่อยไหมคะ ตอนนี้เราได้ใกล้จะถึงแล้วนะคะน้องสอง นี่เดี๋ยวเราก็ไปถึงองค์พระใหญ่แล้วนี่ข้างหน้าสวยงามไหมคะ ไหมคะ สู้ไหมคะ ไม่สู้อ่ะทำไมไม่สู้คะ เหนื่อยหรือยัง มาสู้ต่ออีกนิดนึงนะคะ โอเคไหมคะ เย่ไปเลย ขึ้นมาได้ครึ่งทางแล้วนะคะใกล้จะถึงแล้วนะคะเพื่อนๆ ดูสิ นู่นความสวยงามอยู่ตรงข้างหน้านะครับ ไปกันเลย let's go น้องสองสู้ๆไปเลยค่ะ เหนื่อยค่ะ ไปเลย ตอนนี้น้องสองก็ให้อุ้มแล้วนะคะเพื่อนๆ เหนื่อยไหมคะ เหนื่อยสู้ไหม ไม่สู้แล้ว <laughs> ทำไมน้องสองไม่สู้แล้วคะ เหนื่อยมากเลยใช่ไหมคะ มาถึงแล้วเดี๋ยวเราขึ้นไปอีกนิดนึงก็ถึง ตอนนี้น้องสองก็ขึ้นมาถึงแล้วนะคะ สาธุสิ น้องสองสาธุเร็ว สาธุยิ้มหวานด้วยค่ะ